สวัสดีค่ะพลอยนะคะ คลิปนี้เนี่ยพลอยก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Ib นะ เราก็จะเล่นเป็นน้องคนนี้แน่เลยนะคะ น้องที่น่ารักคนนี้ที่อยู่หน้าเกมนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแนวนี้พลอยก็ไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่ถ้าหากว่ายังปั๊มๆเปิดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอวดความปั๊มๆเปิดๆกันตั้งแต่เริ่มต้นเล่นกันเลยดีกว่า บ่ายอ่อนๆวันหนึ่ง ใต้ผืนฟ้าสีเทา อีฟ และพ่อแม่ของเธอกำลังเดินทางไปหอศิลป์ ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม อีฟ จริงสิ เอาผ้าเช็ดหน้ามาด้วยหรือเปล่า ผืนที่ลูกได้เป็นของขวัญวันเกิดนะ เก็บเอาไว้ในกระเป๋าให้ดีๆนะ อย่าทำหายล่ะ หนูไม่ทำหายหรอกค่ะ หนูเก็บใส่กระเป๋าไว้อย่างดี เฮ้ย เรามาแล้วกับครอบครัว เอาละ ทำไมตาแดง แบบว่าชุดก็แดงนะคะ แต่ว่า อีฟเขาก็ตาแดงเหมือนกันนะ เอาละ เรามาถึงแล้วนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกได้มาหอศิลป์ใช่ไหมเอ่ย อีฟ วันนี้เรามาที่นี่เพื่อมาดูผลงานจัดแสดงของศิลปินที่ชื่อว่าเกอเตนากัน แม่มั่นใจเลยว่าแม้แต่อีฟก็จะดูได้สนุกแน่ หนูชอบนะคะ หนูชอบมาดูงานศิลปะ เราไปลงทะเบียนที่แผนกต้อนรับกันเลยไหม นั่นสิ แล้วก็จะได้หยิบใบโบชัวร์ด้วย คุณพ่อนำไปแล้วนะคะ อ๋อ เอ๋ อยากไปเดินดูรอบๆก่อนเหรอ จริงๆเลยนะอีฟเนี่ย งั้นก็ช่วยไม่ได้ เอ้า ไม่ไปพร้อมกันเหรอ เดี๋ยวหลงนะ ในหอศิลป์ต้องเงียบๆนะลูกเข้าใจไหม ห้ามทำอะไรอึกกระทึกคึกโครมทั้งนั้น แต่กับลูกแล้วเรื่องนั้นคงไม่ต้องห่วงก็เถอะนะ อย่าไปรบกวนคนอื่นนะลูก ได้เลยค่ะแม่หนูจะเป็นเด็กดี หนูเป็นเด็กดีอยู่แล้ว หนูเป็นเด็กเงียบๆ อุ๊ย เราขึ้น อ๋อ มีทางขึ้นข้างบนด้วย เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้คือภาพ อ๋อ ไม่ใช่ภาพ แย่ละ พอนึกว่าฉากตรงนี้เป็นภาพนะคะ อ๋อ กดดูได้ อะไรเอ่ย แล้วก็แห่งความหวังดี ในภาพเนี่ยเป็นเหมือนเด็ก เด็กเล่นเปียโน แล้วก็มี ผู้ใหญ่ตัวสีแดงนี้น่าจะกำลังสั่งสอน แบบว่าฝึกสอน ไม่ใช่สั่งสอน ฝึกสอนอยู่นะคะ อันนี้เป็นปลา เขาเรียกปลาอะไรนะ แห่งทะเลลึก อะไรเอ่ย แห่งทะเลลึกเหรอ โลกหนึ่ง ที่มนุษย์ไม่ได้รับอนุญาตให้ จุดๆๆ เพื่อให้โลกนั้นจับต้องได้ ฉันจึงจุดๆๆ ในผืนผ้าใบ โอ้มันเป็นอะไรเอ่ยเหรอ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คุยได้ไหม ท่านเกอเตนา ท่านเกอเตนาช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง ฉันนับถือเขาอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย โอ้เอ้ยแต่พลอยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนผู้หญิงนะ อนิจจาท่านเกิดแต่นา ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านให้ได้เลย อ๋อ ท่านผู้ชายคนนี้เขาก็ กำลังซาบซึ้งใน งานศิลปินนะคะ แต่ก็สวยจริงนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นรูปผู้ชาย บุรุษผู้กำลังไอ เอ้า อ๋อ ไอเหรอ อันนี้คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงน่าจะชอบรูปนี้ ช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์จริงๆ สงสัยจังว่าวาดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่นะ เป็นเหมือนวิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นหอคอยอ่ะ ผู้พิทักษ์ไร้ตัวตน แต่ในรูปเหมือนเป็นตัวคนเลยอ่ะ คนแบบ ที่ขาว ของจิตใจงดงามยามที่มองแต่หากเข้าใกล้เกินไปจะความเจ็บปวดเบ่งบานบนร่างกายที่เท่านั้น โอ้ งดงาม ขอความกรุณาห้ามจับต้องงานศิลป์ หนูไม่จับอยู่แล้วค่ะ เราก็อย่าไปจับนะคะทุกคน ดูได้แค่ตา ใช้ตาและหัวใจสัมผัส กับงานเหล่านี้ หลับไหลชั่วนิรันดร์ จิตใจดังอะไรอะ เหมือนสมองเลย ให้ตาย อาจารย์เกเตนาผู้ยิ่งใหญ่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ยิ่งมองดูเท่าไหร่ก็ยิ่งลึกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เข้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเราล่ะ อีฟรู้สึกอะไรบ้าง ณ ริมหาด อะไรคือณริมหาด เราดูแบบว่าคนอื่นพูดรู้สึกได้ไหม เอ้ย รู้สึกเหมือนจะถูกดูดลงไปเลย อ๋อ นี่เคยมีความคิดที่ว่าอยากจะเข้าไปดูงานศิลป์ใกล้ๆกว่านี้บ้างไหม ส่วนตัวนะ ถ้าอยากจริงๆ ฉันจะยื่นหน้าไปใกล้ๆ แบบไม่ลังเลเลย ขอแนะนำให้เธอลองเลยนะ เพราะมันจะทำให้มองเห็นรายละเอียดในภาพได้ชัดเจน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ให้กดอะไรนะคะ อ๋อ กด C โอ้โห อันนี้ก็คือการมองนั่นเอง อ๋อ ไอ้คือ ขอบคุณมากที่สอนฉัน แล้วฉันก็คือไม่ได้ตั้งคีย์ว่าให้ใช้แป้นพิมพ์ <laughs> อ๋อ นี่คือผลงานที่ถูกพิมพ์ลงในนิตยสารบ่อยๆสินะ หรอ รูปเนี้ยหรอ แต่เอามาวางไว้บนพื้นทำให้แบบรู้สึกเหมือนกับว่าเรามองลงไปข้างล่าง เป็นบ่อน้ำใต้น้ำอย่างเงี้ยนะคะ ฉันอยากมาดูงานชิ้นนี้ด้วยตาตัวเองมาก มันต่างจากเวลาดูในหนังสือลิบลับเลย บรรยากาศมันช่าง นั่นแหละ ดูน่ากลัวอยู่นะ สยองสยอง เหมือนกับว่ากำลังมองลึกลงไปในทะเลจากบนฝั่งเลย ใช่ไหมพลอยก็แบบเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นนะคะ อย่างกับว่าปลาตัวนั้นว่ายอยู่ข้างล่างจริงๆเลย แต่ถ้าเป็นงั้นจริงนะหรอ ฉันคงจะฉี่ราดเลยล่ะ พูดจริงๆนะ ก็จริงนะคะ เพราะว่า ตัวใหญ่มาก แบบว่างำเราได้ เอ้า ตายละ พ่อแม่ไปไหนน่ะ พักไปสูบสักหน่อยดีกว่า อ๋อ โอเคค่ะ โชคดี โชคดี ขอโทษนะคะ คุณเห็นพ่อแม่อยู่หนูหรือเปล่า โอ้ ถ้ากำลังตามหาคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็พวกท่านเพิ่งจะไปทางนั้นเองนะหนู ฮะ ทางนั้น ทางนั้นคือทางไหนคะ อ๋อ นี่นี่นี่ โห พ่อ นี่อีฟดูภาพวาดนี้สิ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ พนันได้เลยว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกได้เห็นภาพวาดที่ใหญ่ขนาดนี้ ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูก็มาดูแล้วรอบหนึ่ง แต่หนูมาดูอีกรอบก็ได้ พอได้มาเห็นกับตาแบบนี้ดูทรงพลังมากกว่าจริงๆ ของจริงนี่การเลือกสีดูแตกต่างจากในหนังสืออย่างสิ้นเชิง เลยแล้วก็ยังเห็นรายละเอียดมากกว่าเยอะเลยด้วย ให้ดูเป็นชั่วโมงก็ยังได้ โอ้โห คุณแม่ คุณแม่จะดูเป็นชั่วโมงเลยเหรอคะ เห็นโปสการ์ดตรงแผนกต้อนรับหรือเปล่า ถ้าลูกชอบภาพวาดชิ้นไหนก็บอกมาได้เลยนะ เราจะซื้อโปสการ์ดของภาพนั้นเป็นของที่ระลึกกัน โอเค คุณพ่อมีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่า ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะ เพราะงั้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เดินดูทุกอย่างอย่างเต็มที่เลย ถ้าคนเริ่มเยอะเมื่อไหร่ ลูกจะไม่มีโอกาสได้ใช้เวลากับผลงานเท่าไหร่แล้วนะ อีฟได้ขึ้นไปดูชั้น2หรือยังน่ะ ยังค่ะ มีผลงานจัดแสดงที่ไม่ใช่ภาพวาดอยู่บนนั้นเยอะเลยนะ หรอ งั้นหนูขึ้นไปดูนะ โอเค คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ หนูขอไปเดินดูก่อน เชิญคุณพ่อคุณแม่สวีทกัน2คน อันนี้ก็คือ อุ๊ย อันนี้น่าสนใจ ขอดูกันนะคะ บนโต๊ะ อุ๊ย อันนี้น่ากลัว เป็นภาพอะไรอะ เหมือนคนโดนห้อยนะคะ สตรีชั้นสูงผู้หยิบหนังสือพิมพ์ เธอบังฉันอยู่นะ อ๋อ หนูขอโทษค่ะ <laughs> บังกุ กังวล กังวล หอคอย อุ้ย ผู้หญิงตาแดง เป็นผู้หญิงที่สวยจัง ไม่รู้ว่ามาจากคนจริงๆหรือเปล่านะ เห็นเขาว่าเกเตนาไม่ค่อยจะวาดภาพคนที่มีอยู่จริงๆสักเท่าไหร่ด้วย แต่บางภาพมันก็เหมือนคนจริงๆเลยเนาะ เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ไง มหัศจรรย์จริง ก็ว่าไปก็ดูแบบคล้ายๆเราอยู่นะ แก้วแห่งความโศกเศร้าที่น้ำล้นแล้วกินต่อไม่ได้ ให้ตายสุดยอดจริงๆ ภาพวาดชิ้นนี้เอาไปแขวนในห้องนั่งเล่นต้องเข้าท่าแน่ มันคืออะไรอะคะ สุดยอด ฉันละอิจฉาพรสวรรค์ของท่านเกอเตนาจริงๆ ฮ่าฮ่า อุ้ยอันนี้สวย ต้นไม้แบบเป็นแบบ หลายสี ต้นไม้ล้างรส ต้นไม้ล้างรสเหรอ อยากได้อันสีรุ้งนั่นจัง ไม่ดีมั้ง เอ๊ะ ทำไมล่ะ มีห้อยอยู่ตั้งเยอะนี่นา ไม่ได้ จะทำแบบนั้นไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ถึงจะมีเยอะก็ จะไปหยิบจับไม่ได้เด็ดขาด สายรุ้งนั่นดูน่าอร่อยดีนะ คือแบบถ้ามันล้างรสได้ งั้นมันอาจจะเป็นขนมก็ได้ <laughs> อ๋อ ก็จริงก็จริง หรือมันจะเป็นขนม แต่ไม่ดีนะคะ อย่าไปจับนะคะ งานศิลปะเนี่ย ดูได้แค่ตา และจิตใจในการมอง งานนี้มันไม่เล็กไปหน่อยหรอ จริงๆต้องมีผลงานมากกว่านี้สิ จากที่ได้ยินมาทั้งพื้นที่ทั้งงบประมาณไม่ได้ใกล้เคียงระดับที่จำเป็นต่อการจัดแสดงผลงานให้ครบเลยด้วยซ้ำ ฮึม มีใครมุบมิบหรือเปล่า น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเกอเตนาเท่าไหร่ เพราะงั้นก็เลยมาจัดแสดงที่หอศิลป์เล็กๆแบบนี้ เอาจริงๆ ถ้ามีคนรู้จักเขามากกว่านี้ จะดีมากเลยนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่รู้สึกว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบงานศิลปะนะ อุ๊ย ลูกแมวแหละ มาม่ามีลูกแมวด้วย ลูกแมวดำนะคะ แม่เห็นแล้ว แม่เห็นแล้ว เงียบหน่อยเถอะ ห้ามเสียงดังนะ อ๋อ น่ารักจริงๆด้วย เพชรเหรอ เหมือนเพชรที่แบบ แตกละเอียดไปแล้วอะ ชั้นที่3เป็นพื้นที่พักผ่อน โอ้ ผลไม้รสขม แต่ดูเหมือนไม่ลดคมเลยนะคะ อุ้ยอันนี้เป็นเก้าอี้เหรอ โซฟา เป็นโซฟาที่ประหลาดดี แต่ฉันก็ชอบนะ อยากลองนั่งดูจัง แต่ก็ห้ามนั่งสินะ ใช่ค่ะ ห้ามนั่งนะคะ แต่มันมีแบบว่า เหมือนเป็นโซฟาที่แบบมีรอยแตกแล้วโดนแบบว่าเย็บ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ประติดประต่อกัน แล้วก็ เอ้ย เสื้อผ้า ในความคิดฉันนะ สิ่งที่เกิดแต่นาจะสื่อคือความปัจเจกมันอยู่ที่สีหน้าของแต่ละคน หุ่นก็เลยไม่มีหัวไง เห็นไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อู้ อย่างที่คิดเลยเด็กอายุอย่างเธอคงไม่เข้าใจสินะ ขอโทษที ถึง พอจะไม่เด็กแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงหุ่นพวกนี้ก็ดูเก๋มากเลยนะ เป็นกับเรื่องการแสดงสีหน้าเหรอ ก็อาจจะใช่นะคะ ก็น่าจะใช่ พลอยก็ไม่ค่อยมีสุนทรียภาพสุนทรียศาสตร์ในการ อุ้ย เอ้ย อันนี้ไงผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว เพราะว่าเขาต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ คุณเกอเตนาแน่ๆเลยน่ะ โลก เอ๊ะ ไฟดับ ไฟกระพริบ ใครดับไฟ อ้าว เดี๋ยวนะ คนไปไหนอะ ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า อ้าว ซวยละ พ่อจ๋าแม่จ๋า เอ้า ไฟดับ ทุกคน ไปไหนกันหมด เอ้า แย่ละ ออกดีกว่า เออ ไม่เปิด เอ้า ซวยละ ข้างนอกมืดสนิท เอ้า เดี๋ยว อุ้ย ว้าย น้ำแดงหก โอ้นี่คือเซฟนะคะ น้ำ สวยละ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อุ้ย ไม่มีใครอยู่เลย อุ้ย เอ้ย ทำไมรูปนี้มันน่ากลัวกว่าเดิมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ พลอยเป็นคนขยายลืมเลย ขยายดูใกล้ๆแล้วน่ากลัวมากเลยอะ เอาสวยละ อย่าลุกขึ้นมานะ อุ้ย เสียงใครอะ What? เสียงใครอะ เสียงใครจามอ่ะ เมื่อกี้พลอยเดินตรงเนี้ย เอ๊ะ เมื่อกี้ไอหรือเปล่าคะ ไอออกมาจาก แปลกๆ ช่วยด้วย อุ้ย ตกใจเสียงขึ้น อุ้ยแล้วอะไรเอ้ย เมื่อกี้มีอะไรอยู่ตรงนี้ เดินผ่านไป เห็นไหม มองทันแต่ไม่รู้อะไรอ่ะ แค่แหละ ไปจ้า แปลกๆแล้ว ผลไม้หล่นลงมา ได้ไง ผลไม้มันจะล่วงลงมาได้ยังไงอ่ะ เธอผู้มีสีดำ เมื่อกี้เสียงแมวนะคะ ก็คือเจ้ารูปนี้แหละ สวยละเอ้ย เพชร เผื่อเพชรจะตกลงมาไป เก็บใส่กระเป๋าเลย เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนนี้อ่ะ ช่วยหน่อยดิ ช่วยหนูด้วย พอลองขึ้นไปข้างบนใหม่นะคะ ต้องเจออะไรแน่เลย เนี่ย พักไปพักผ่อนก่อน อุ้ย มีของเหลวสีน้ำเงินซึมออกมาจาก หลังกรอบภาพนั่น มาสิอีฟ ฮะ ฉันจะพาไปดูสถานที่แห่งความลับ ฮะ รู้ได้ไงว่าเราชื่ออีฟ พ่อจ๋าแม่จ๋า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่มีรอยเท้าตรงนี้นะคะ เราจะต้อง ตามไปเหรอ เฮ้ย อีเวนต์พิเศษ โอ้โห ไม่เคยมาที่นี่ซะด้วย ก็ มาเจออะไรแบบนี้เลย เดิน บ้าเหรอ ใครเขาจะเดินลงไปก็ตายดิ มันกัดนั่นน่ะ ไปละ โดนหลอกแล้วพลอยว่า นี่ไงคุณคนนี้หรือเปล่า ที่เป็นเท้าสีน้ำเงินเนี่ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงทำไมทำแบบนี้ เฮ้ยแต่ ต้องลงไปจริงเหรอ ถ้าลงไปเรา จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยตาย อุ้ยตกลงไปแล้ว อย่าบอกนะว่าตุย เอายังไม่ตุย อ๋อเอ้ยแล้วเรามาอยู่ที่ใหม่นะคะ ตรงนี้มันเป็นสีน้ำเงิน ภาพที่ดูแล้วไม่เข้าใจ ส่วนตรงนี้มันเป็นสีแดง ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาสิ มาสิ เรียกจังเลยอ่ะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เป็น โอ้ตรงนี้เป็นจุด save save ได้ปะ นี่ save ได้ด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยปลาลาย เราไปดูฝั่งโน้นก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ มีกุหลาบวางอยู่ในแจกัน ไม่เอาอ่ะ กลัว เมื่อกุหลาบคุณจะ เขาบอกว่าถ้าหยิบกุหลาบแล้วคุณจะอันนี้แน่เลย เข้าไม่ได้เหรอ เรามีผ้า กดผิดนะ เข้าไม่ได้ หรือว่าเราต้อง ถ้าหยิบกุหลาบแล้วประตูจะเปิดออกพลอยว่าอย่างนี้แน่เลย อุ้ย เสียง สวยละ ดูเหมือนว่าเก้าอี้นั่งตัวนี้จะดันได้ โอ้ ทำไมผมยาวออกมาจากรูปภาพแบบนั้น อ้าย คืนมา คืนมา เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ กุหลาบสีแดงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เอ้า เดี๋ยวนะ คืนดอกกุหลาบไปแล้วเรียบร้อยนะ อุ้ยตาย คืนมา คืนอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะให้หนูคืนอะไร อันนี้เป็น แมลง อุ๊ย เหยียบได้ไหมเนี่ย คืออะไรอ่ะ ภาพวาดแมงมุมนะคะ ภาพวาดผีเสื้อ นี้ก็ผึ้ง นี่ก็เต่าทอง นี่คืออะไรอ่ะ อารัมภบท บทที่1 บทที่2 แล้วก็บทสุดท้าย ระวังขอบ ระวังขอบอะไรเอ่ย ตรงนี้มีประตู เฮ้ย ตรงนู้นก็มีว่ะ อ้อ ไปไม่ได้ ข้ามรูบนพื้นนี้ไปไม่ได้ เขาบอกว่า ระวังขอบนะ อ๊ะ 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 อ๋อ เซฟเรื่อยๆเลย ภาพวาดมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า คือตอนนี้ก็คือเรา กุญแจไม่มีแล้ว ฉันมดนะ ฉันชอบวาดภาพ ฉันอยากไปดูภาพวาดตัวฉัน แต่มันอยู่ไกล เดี๋ยวนะ คุยกับมดได้ด้วยเหรอ เอ้ยพอจะหยิบ หรือว่าคุยกับมดเราไปดูภาพได้ ภาพวาดมด ดูดีๆแล้วเหมือนว่าภาพวาดนี้จะถอดออกมาจากผนังได้ อ๋อ ถอดออกมา แล้วเราก็ไปให้มดดูนะคะ รอก่อนนะ น้องมด สวัสดีมด อ่ะ นั่นภาพวาดตัวฉันนี่ ยังจำไม่เปลี่ยน เคลิบเคลิ้ม โอ้โห แสดงว่าในนี้ต้องมี เนี่ย ภาพวาดสัตว์ แมลงมุม เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แมลงมุม แมงมุมนะ แมงมุม เอ้ย เขาตามเราไป ใช่ไหม เหมือนเขาจะตามเราเลยนะ ยังไม่ได้เหรอ อ๋อ หรือว่าเอาไปวางไว้บนพื้นช่องพื้นเลย ข้ามไป ข้ามรูบนพื้นไปไม่ได้ ก็วางลงไปนะคะ อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจ แล้วอย่างนี้น้องมดจะดูอะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมี ช่วยแล้ว เอ้ย เด้อ อ้า หนูขอโทษ อะไร อ้า วาย วาย อุ้ย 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 อะไรแตกก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ คุยกับมดได้ไหม เกิดอะไรขึ้นกับภาพวาดตัวฉันเหรอ หนูไม่รู้ หนูไม่ได้ทำ ใครก็ไม่รู้ทำอ่ะ อีไปแล้วนะ อุ้ย นี่มันน้องแมว มีรูรูปปลาบนผนัง ต้องเอาปลามาให้แมวกินเหรอ อย่าบอกนะว่า ของพวกนี้จะขยับได้ มีของประดับแปลกๆหลายชิ้นอยู่ข้างใน กระเป๋านะคะ ดูเหมือนจะผลักได้ เออ เอ้า เออ เก้าอี้นั่งมีขาสี่ข้างโผล่ออกมา เฮ้ย รองเท้า เท้าแต่ละข้างสวมรองเท้าส้นสูงมีข้างหนึ่งที่ไม่ได้สวมรองเท้า เดี๋ยวนะ พอเห็นแวบๆที่นี่ มีรองเท้า และถุงมือที่สกปรกหลายชิ้นอยู่ข้างใน มองเห็นรองเท้าส้นสูงเล็กๆสีน้ำเงินอยู่ข้างใต้ ได้รับรองเท้าส้นแก้ว ให้รองเท้านะคะ เฮ้ย โอ้โห พอใส่แล้วเดินด้วยกันนี้เหรอ ไปละ ดูเหมือนว่ามันจะตามมา ก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ขึ้นไป นี่เราได้หางปลา เอ้า เดี๋ยวนะไม่มีตัวปลาเหรอ ขอบคุณมาก ข้างในมีสัตว์สตัฟฟ์อยู่เต็มไปหมด โอ้ย เราพลอยไปถูกกล่องด้วยนะ เพราะว่าพลอยเห็นสีฟ้าๆอยู่ข้างใน แต่ว่าเมื่อกี้คือกล่องนู้นมันชัดเจนที่สุดนะคะ อุ้ย ทำไมเราโชคดี เอ้ย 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 ใครมา เหมือนว่าเราต้องไปหาส่วนของตัวปลาเนี่ย เล่นซ่อนหากันไหม อ้า อะไรอ่ะ เอาเรา เออ ก็พลอยไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ขอโทษ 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 <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนพลอยจะตายเอาอะเนี่ย แล้วเราปิดคืนไม่ได้เหรอ เอ้ยเอ้ยพลอยโดนตี เธอจอจะแตก ถ้าจอแตกซื้อให้ใหม่อ่ะ เจอแล้ว เจอตัวแล้ว ปลา คืออะไรอ่ะ ไหนรางวัล อ๋อ รางวัลคืออันนี้นะคะ หัวปลา โอเค เราได้ครบแล้ว โอ้โห เรามาอยู่อันสุด พลอยก็ไล่เปิดทุกอันมาอยู่อันสุดท้าย ละ เดี๋ยวพอตกใจวิ่งหนีออกไปเลย อุ้ย ทางเปิดออกแล้วนะคะ พอตกใจเมื่อกี้เสียงแมว โอเค โห มีตรงนั้นตกอยู่ด้วย ต้นลานนาฬิกา กระถางที่มีต้นอ่อนต้นเล็กๆอยู่ข้างใน แล้วโอ้อะ น้ำลายหกวะ อ้าว ก็คือพลอยโดนถุยน้ำลาย ใส่ตาย เนี่ย โดนถมน้ำลายตาย โอเคไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันไหม ไม่ยอมแพ้ เฮ้ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวมันไม่เป็นไรค่ะ